หากจะพูดเรื่องผีที่ผมเคยได้ฟังก็จะมีเรื่องนี้ ที่นึกถึงแล้วขนลุกขนพอง เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่พี่เสา เข้าไปนอนค้างในป่า ช่วงนั้นหน้าหนาวมาถึงใหม่ๆ พี่เสาก็ชวนเพื่อนไปนอนป่ากัน มีเพื่อนไปอีกหนึ่งคนชื่อต้อย สองคนนั่งรถไปลงที่อุทยาน แล้วก็เดินตามทางขึ้นไปไปที่ลานกลางเต็นท์ ไปตอนสายๆถึงที่กางเต็นท์ช่วงบ่ายแก่ๆ อากาศหนาวทำให้ตอนบ่ายเหมือนใกล้จะมืดตลอดเวลา พอถึงที่หมาย ต้อยก็ทำหน้างงๆ ไม่เห็นมีคนมากันเลย หรือเรามาผิดที่ แต่ช่วงที่ขึ้นมา ก็มีคนเดินนำมาก่อน ตรงอุทยานก็มีรถจอด พี่เสาก็บอกเอาเถอะน่า จะได้ไม่มีใครมาวุ่นวายคนเยอะไม่สนุก พี่เสาก็ชวนต้อยให้กางเต็นท์ สองคนกางเต็นท์คนละหลัง ห่างกันสักประมาณเมตรกว่าๆ ช่วงหัวค่ำก็เริ่มเอาของกินเอาหมูย่างเอาไข่กระทะ ที่พี่เสาแอบติดมาด้วยก็คือเหล้าขาวเอามาอีกขวดหนึ่ง คืนนั้นสองคนกินหมูย่างแก้มเหล้ากันสบายใจ ในป่าก็เงียบไม่มีเสียงอะไรมากวนใจ จนตกดึก แยกย้ายกันเข้านอน พี่สาวเข้าไปนอนในเต็นท์ได้สักพัก กำลังจะค้นหาไฟฉาย แกอยากจะเอาไฟฉายมาวางไว้ใกล้ๆตัว เพื่อจะได้เอาไว้ใช้ตอนลุกไปทำธุระตอนกลางคืน ตอนที่กำลังหาหาอยู่ ก็มีเสียงไอแห้งๆดังขึ้นเหนือหัว เหมือนมีคนยืนไอใกล้ๆ พี่สาวนั่งนิ่ง เสียงเดินวนไปมาช้าๆดังไปทางเต็นท์ของต้อยที ดังมาทางที่เขาอยู่ที หรือว่าคงจะเป็นไอ้ต้อยลุกไปฉี่ พี่เสา พอเจอไฟฉายก็เลยลองเปิด เช็คดูว่าไฟนั้นยังมีแบตไหม พอเปิดไฟมันก็มีเสียงวิ่ง มันวิ่งหายไปทางหลังเต็นท์ พี่เสาก็เลยเรียกไอ้ต้อย ว่าจะลองถามดูว่าได้ยินเหมือนกันไหม แต่ต้อยไม่ตอบ หรือว่ามันจะหลับไปแล้ว พี่เสาเลยออกมาจากเต็นท์ส่องไฟดูรอบๆว่าเมื่อกี้ มันเสียงใครวิ่ง ส่องไฟไปมาสักพัก ก็เห็นว่าอ้าวต้อยมันยืนฉี่อยู่ไม่ไกลนัก พี่เสาเห็นก็รีบเดินไปหาแล้วก็ไปยืนฉี่ใกล้ๆตรงนั้นด้วย ตอนนั้นสองคนไม่ได้คุยอะไรกันเลย แต่ต้อยพอฉี่เสร็จแล้ว ก็เดินกลับเต็นท์ไปเลย ทิ้งให้พี่เสาอยู่ตรงนั้น ส่วนพี่เสาก็รีบทำธุระให้เสร็จ แล้วก็รีบเดินตามกลับมา แต่ตอนที่เดินกลับ ต้อยก็ส่องไฟฉายอยู่หน้าเต็นท์ แล้วก็ถามว่าพี่เสาไปไหนมา พี่เสาก็บอกว่าไปฉี่ ต้อยก็บอกว่าไปฉี่ไม่ชวนเลยนะ ปวดเหมือนกันเนี่ย พี่เสาก็งง อ้าว เมื่อกี้ก็ยืนฉี่อยู่กับมึง แล้วทำไมมึงมาบอกแบบนี้ ต้อยก็บอกว่ายืนฉี่ด้วยกันอะไร เพิ่งลุกออกมาจากเต็นท์นี่เอง จะไปฉี่พร้อมกันได้ยังไงล่ะ พี่เสาได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกเกลียว ไม่รู้ว่าที่เห็นเมื่อกี้คือใคร เขาหันไปมองดูที่เมื่อกี้ แล้วก็หันกลับมา เขาบอกให้ต้อยไปทำธุระให้เสร็จเดี๋ยวจะรอ พอต้อยกลับมา พี่เสาก็เข้าเต็นท์ คืนนั้นต่างคนต่างหลับ โดยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ช่วงประมาณสักกี่โมงจำไม่ได้ พี่เสาตื่น เขาได้ยินเสียงคนคุยกันใกล้ๆ เขาคิดว่าน่าจะใกล้เช้าแล้วแหละ แต่พอดูนาฬิกามันแค่ตีสองกว่าๆ พี่เสานอนเงียบหูฟังสักพัก เสียงคนคุยกันมันก็เริ่มชัด เริ่มจับใจความได้ มันเยี่ยวรดหัวเรา กูจะเอามันให้ตายเลย สักพักเสียงเดินก็เข้ามาใกล้ แล้วก็มีเสียงน้ำพุ่งเข้ามาใส่เต็นท์ พี่เสาก็ตกใจ ทำไมมันมาทำอะไรแบบนี้ เขาลุกออกมาจากเต็นท์ ตอนนั้นเขาไม่สนใจแล้วว่าอะไรเป็นยังไง ตั้งใจจะออกไปต่อยหน้าไอ้คนที่ทำ เขาเปิดออกไป เห็นมีคนยืนกำลังฉี่รดเต็นท์เขาจริงๆ พอเขาหันมองหน้ามัน เห็นปากมันอ้าโต ยังกับมีบาตรทั้งลูกยัดอยู่ข้างใน พี่เสาเห็นเป็นผีสองตัว มันกำลังยืดตัวสูงขึ้นสูงขึ้น เกือบถึงยอดไม้ แล้วมันก็ก้มลงมาหา พี่เสาเห็นหน้ามันใหญ่เท่ากระด้ง ก็ร้องเสียงหลง ทำให้ต้อยรีบตื่นมาดู พี่เสาเอามือปัด กลัวมันจะเข้าถึงตัว ส่วนต้อยที่เห็น ก็มีแต่พี่เสายืนร้องโวกเวกโวยวาย แต่ไม่เห็นผี ผีสองตัวสูงยังกับเปรต เอามือทำท่าจะจับตัวพี่เสา แล้วอีกตัวก็ยืดหน้าเข้ามาใกล้ ทำตาถลน พี่เสาวิ่งหนีไปจนเกือบจะตกขอบหน้าผา ดีที่ต้อยวิ่งมาดึงไว้ ต้อยทั้งเรียกทั้งเขย่า แต่พี่เสาอะไม่ได้สติ เอามือปัดอากาศร้องลั่น ต้อยเห็นท่าไม่ดีถอดพระในคอ ใส่ให้พี่เสา และพี่เสาถึงหยุดได้ พอพี่เสาได้สติ เขาก็รีบเข้าไปยืนข้างๆต้อย หันมองอย่างคนตกใจ บอกกับต้อยว่าผีหลอก คืนนั้นทั้งคืนสองคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนเกือบเช้า ที่เจ้าหน้าที่เดินมาตรวจตามเวลาของเขา เขาเห็นกองไฟสว่าง แล้วก็เห็นสองคนมาตั้งเต็นท์ เขาก็เลยเดินเข้ามาหา เจ้าหน้าที่บอกว่า ทำไมมาตั้งตรงนี้ ไม่ไปตั้งตรงจุดที่เขาตั้งกัน ต้อยก็บอกว่าผมเดินตามทางที่ป้ายบอกแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ นึกว่าตรงนี้ตั้งได้ เจ้าหน้าที่ก็ส่ายหัว ตรงนี้มันไม่มีใครเข้ามากันเขาไปอยู่อีกฝั่งโน้น เจ้าหน้าที่ก็บอกให้ไปเก็บของลงกันได้แล้ว ถึงป้ายให้เลี้ยวซ้ายนะ พี่เสาก็บอกว่าตอนขึ้นมาไม่มีป้ายเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ได้พูดอะไรต่อแต่บอกให้ลงไปได้แล้ว หลังจากที่เก็บของเสร็จสองคนก็เดินลงไปถึงอุทยานกำลังจะแลกบัตรเดินทางกลับ เจ้าหน้าที่ก็ถามขึ้นว่า สองคนนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ไปนอนตรงหน้าผาอีกฝั่ง ต้อยก็บอกว่าใช่ครับ ผมตามป้ายไปดีๆแต่ดันไปโผล่คนละฝั่งได้ เขาก็บอกว่ามีเคสแบบนี้บ่อย เจ้าหน้าที่ที่พูดขึ้นเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะผีมันบังตา มันชอบหลอกให้ไปผิดทาง แล้วตรงที่เองไปนอนกันเป็นที่ฝังศพของไอ้พวกพ่อค้ายาที่มันโดนยิงตายแล้วหนีไปตายแถวนั้นน่ะแหละและเจ้าหน้าที่ยังถามอีกว่าเป็นไงเมื่อคืนน่ะเจอไหม พี่เสาหน้าเสียส่วนต้อยก็รีบรับบัตรแล้วก็พากันกลับออกมา นี่ก็เป็นเหตุการณ์ขนลุกของพี่เสาที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง พี่เสาบอกว่าถ้าคืนนั้นต้อยดึงไม่ทันเขาตกลงไปตายแน่ แล้วที่เขาไปยืนฉี่ตอนนั้นพอลองนึกย้อนดูดีๆมันก็มีขวดน้ำเปล่ามีธูปปักอยู่ตรงนั้นจริงๆครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีในค่ำคืนนี้ ฝากกดถูกใจคลิปนี้หน่อยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ช่องฟรผฟังเรื่องผี ขอตัวลาไปก่อนและขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ